สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปียธิดาพงษ์ยาลี เป็นนักศึกษาของวิทยาลัยเทคโนโลยีสรรพลนะคะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นของโรคลมแดด อันดับแรกเราจะพาไปทำความรู้จักกับโรคลมแดดกันก่อนนะคะ โดยอาการของโรคลมแดดจะเป็นอาการที่ไม่มีสัญญาณเตือน จะเป็นกระทันหัน และอาการที่เกิดขึ้นซึ่งสามารถพบได้บ่อย จะมีอาการเป็นลม หมดสติ หน้าแดง ตัวแดง แต่ไม่มีเหงื่อออก บางคนอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วย และจะมีอาการหายใจเร็ว แต่อาการสำคัญหรือสาหัส คือจะมีอาการชักเกร็ง ซึ่งจะต้องรีบส่งนำโรงพยาบาลทันที โดยส่วนใหญ่ที่เราเห็นคนเป็นลมแดดนะคะ วิธีการปฐมพยาบาลที่ทำกัน จะใช้น้ำเย็นราดลงบนตัวผู้ที่เป็นลม หรือว่าใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตัว ซึ่งวิธีดังกล่าวอาจเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้อง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกต้องกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภณิดา จันทดี วันนี้เราจะมาบอกวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นโรคลมแดด เราไปดูขั้นตอนที่ 1 กันเลยนะคะ 1. กันคนที่ล้อมรอบผู้ป่วยออกเพื่อให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก 2. เคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่เป็นลมแดดไปยังที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกหรือในที่ร่ม 3. ใช้ท่านอนศีรษะราบหาของมารองปลายเท้า เพื่อให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงหัวใจได้ดีขึ้น ปลดเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับออก ถอดถุงเท้า รองเท้า แล้วก็เข็มขัด 4. หาผ้าชุบน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิห้องเช็ดตามร่างกาย โดยเช็ดทวนรูขุมขนขึ้น ไปเช็ดตามซอกพับต่างๆ ซอกรักแร้ คอ ศีรษะ โดยที่ผ่านมาบางท่านคิดว่าการที่เจอคนเป็นลมแดดจะใช้น้ำเย็นราดลงบนตัวคนที่เป็นลมแดด หรือการใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตัวจะทำให้อุณหภูมิลดลงเร็วขึ้น ซึ่งสิ่งที่ถูกต้องนะคะ การใช้น้ำเย็นนั้นจะทำให้หลอดเลือดมีการหดตัวมากขึ้น ทำให้ความร้อนในร่างกายไม่สามารถระบายออกได้ดี การใช้น้ำอุ่น หรือน้ำอุณหภูมิห้องจะทำให้หลอดเลือดขยายตัวได้ดีขึ้น ถ้าเราเจอผู้ป่วยที่เป็นลมแดดแล้วรักษาอาการเบื้องต้นไปยังไม่ดีขึ้น ควรนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล